พชร์ อานนท์ไม่เจตนาทำทัวร์ลงแบงค์เลสเตอร์แค่ไม่อยากให้อ้างชื่อ จากกรณีที่แบงค์เลสเตอร์เปิดใจให้สัมภาษณ์ผ่านรายการดังว่าเคยถูกพชร์ อานนท์ชักชวนไปเล่นภาพยนตร์ซึ่งทำให้ทางด้านของพชร์ อานนท์รีบออกมาปฏิเสธและยืนยันว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยชักชวนอีกฝ่ายเล่นหนังของตนซึ่งไม่อยากให้นำชื่อไปแอบอ้างพร้อมทั้งฟาดรายการดังให้หาข้อมูลก่อนที่จะนำเสนอเพราะอาจมีบางคนหลงเชื่อทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ล่าสุดพชร์ อานนท์ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องดังกล่าวยันไม่มีเจตนาทำให้ทัวร์ลงแบงค์เลสเตอร์แต่เพียงแค่อยากออกมาปกป้องตัวเองและไม่อยากให้เอาชื่อใครไปอ้างอีกโดยเจ้าตัวระบุว่าที่ออกมาพูดเรื่องไม่รู้จักน้องคนนั้นก็เพราะเรามีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองไม่ให้คนอื่นเอาชื่อเราไปแอบอ้างเท่านั้นเองไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายน้องเขาถ้าเกิดมีคนอื่นเอาชื่อเราไปแอบอ้างในทางเสียหายเราก็แย่พอดีมันมีคนเชื่อและไม่เชื่อเราไม่ได้มีเจตนาจะทำให้น้องเขาทัวร์ลงขนาดนี้ถ้ามีคนคิดว่าเราทำผิดเราก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันที่ทำให้น้องโดนทัวร์ลงขนาดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เจตนาไม่ใช่หิวแสงถ้าน้องเขาไม่เอาชื่อเราไปแอบอ้างเราคงไม่ออกมาพูดหรอกเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา พร้อมระบุแคปชั่นอีกว่าตามนั้นนะไม่คิดจะทำให้น้องเขาแย่ขนาดนั้น